เป็นคาถาของเพิ่นน่ะ เรียกกวง เรียกนั่น เรียกนี่ พ่อเฒ่าให้ไปหาหยัง หาปูหาปลาก็เรียกขึ้นมา เรียกขึ้นมากองกันไว้อยู่นำเจ้าของอยู่เบิด เขยทั้งหกมานั่น ลูกเขยหกคนมาก็มาเห็นตั้งแต่พญาอินทร์นั่งอยู่ในอัน
นั่ง
บัลลังก์ ก็เลยขอเอา จินดามณีก็เลยขอหน่อย มาเทื่อนึงก็ปาดเอาหูหน่อยๆ มาเห็น
ครับ
เอามีดตัดเอามีดหู มาว่าเรื่องก็ตัดจมูก มาว่าเรื่องก็ไปมานี่มันเอาไปหาพ่อเฒ่ามันพุทธ แต่ค่อยเอ้ย เก่งเลยนั่น เขาว่ามนต์จินดามณี เรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทอง ตัวอักขระตัวลงใส่อยู่ในงวดธนุ่ม ตัวหนึ่ง ลงตัวเดียว มันต้องอาศัยหลาย
พ่อใหญ่ งวดนี้ขอเต็มสูตรเลยเด้อ จินดามณี
ฮะ
ขอเต็มสูตรเลยเด้อ
สูตรบ่ได้
โลหะอันนั้นอื่นจนว่าเบิด
มันสิระเบิดเถิดเทิงเนี่ยโคตร เบิดหลายมันแตก อยากดังหลายมันก็ระเบิด
ครับ ครับ
ตามระเบิดที่ตด
มันต้องเร่ง เขามันบ่ให้เร่ง อยากดังแฮงหลายมันก็แตกตึม นั่นบ่ล่ะ
ครับ
เขามาเฮ็ดพอดีพองาม ไปคือพระพุทธเจ้า เพิ่นเจ้าเพิ่นตรัสรู้บ่เห็นบ่ เฮ็ดให้เจ้าของจนถูกความหยังมัน เพราะมันจะพญาอินทร์จังค่อยได้แปลงลงมา มาดีดพิณให้ฟัง พิณสามสาย เส้นหนึ่งมันไปไหนกัน เฮ็ดแข็งแฮงมันไปไหนขาด
แม่นครับ
ปานเส้นหนึ่งย้อนลงไปจนดีดมันก็บ่ดัง เส้นหนึ่งมันพอดีก่อน มันก็ดังม่วน เอ้า คนจะค่อยได้ไปฉันข้าว จะค่อยตรัสรู้ได้ ตะกี้อดให้พอละกาเจ้าของจนสูบพร้อมจอยก็จัก ในหนังสือว่าไหน โอ้โห ว่า นักเก่งแฮงหลาย